ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เมื่อวานนี้ที่เทศบาลเมืองควนลังก็มีการแข่งขันกีฬาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่เป็นการแข่งขันกีฬาประเพณีเทศบาลเมืองควนลังครั้งที่ 14 ค่ะ นี้เป็นบรรยากาศนะคะที่เทศบาลเมืองควนลังเขาได้มีการกำหนดให้ 2-31 มีนาคมค่ะ เป็นการจัดการแข่งขันกีฬาประเพณีเทศบาลเมืองควนลังครั้งที่ 14 ซึ่งมีนักกีฬาจากชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองควนลังจำนวน 41 ชุมชนค่ะเข้าร่วมการแข่งขัน โดยจัดให้มีการแข่งขันใน 10 ชนิดกีฬาค่ะ อย่างเช่นฟุตบอลประเภทต่างๆ เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล และก็เปตองเป็นต้น และก็ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ได้จัดให้มีพิธีปิดขึ้นที่สนามกีฬาเนินขุมทองของเทศบาลเมืองควนลังค่ะ โดยมีนายสมบูรณ์ปัญญาธนากร นายกเทศมนตรีเมืองควนลังเป็นประธานในพิธี โดยสีสันของงานก็เริ่มด้วยขบวนพาเหรดของคณะผู้บริหารค่ะ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครแกนนำชุมชน รวมไปถึงเจ้าหน้าที่อาสาสมัครแกนนำสุขภาพ สภาเด็กและเยาวชนของเทศบาลเมืองควนลัง ตลอดจนเยาวชนและประชาชนจาก 41 ชุมชนเข้าร่วมค่ะ แล้วก็ถือว่ารอยยิ้มแล้วก็สีสันของการจัดขบวนพาเหรดเรียกว่าสวยงามทีเดียวค่ะ โดยมีวงโยธวาทิตจากโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์มาร่วมสนุกในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการแสดงพารามอเตอร์ค่ะจากชมรมบินสงขลานะคะ การนำพารามอเตอร์มาร่วมสร้างสีสันภายในงานถึง 7 ลำ รวมทั้งการแข่งขันฟุตบอล เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองควนลังกับกรรมการชุมชนด้วย แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีน้องจีน่าค่ะ หรือว่าเด็กหญิงจีน่าจองพันธ์ลูกหลานชาวควนลังค่ะ ซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนนักฟุตบอลหญิงในนามประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเยาวชนนานาชาติ หรือว่าสตูเซอร์คัพณราชอาณาจักรสวีเดน จนชนะเลิศและได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม จากประเทศสวีเดนก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย และก็ยังร่วมแข่งขันฟุตบอลในทีมของผู้บริหารเทศบาลเมืองควนลังอีกด้วยค่ะ กิจกรรมความสนุกแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์กันดี โดยเฉพาะจากประชาชนทั้ง 41 ชุมชน รวมทั้งผู้บริหารและพนักงานของเทศบาลเมืองควนลังด้วยค่ะ